โครงการซ่อมสร้างถนนสายกจ 3007 แยกทางหลวงหมายเลข 324 บ้านทุ่งทอง อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ดำเนินงานโดยแขวงทางหลวงชนบทกาญจนบุรี กรมทางหลวงชนบท ทำสัญญาจ้างเอกชน2สัญญาให้ซ่อมสร้างถนนระยะทาง 3.36 กิโลเมตร กว้าง 12 เมตร พื้นถนนหนา 5 เซนติเมตร เอกชนส่งมอบงานเดือนกันยายนก่อนครบสัญญาวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมา ตรวจรับงานและจ่ายค่าจ้างครบแล้วทั้ง2สัญญารวม 20,994,000 บาท แต่หลังเปิดใช้งานไม่ถึง 7 วัน ถนนสัญญาที่ 1 พังเสียหาย ภาคประชาชนกาญจนบุรีในนามสตรองจึงสะท้อนปัญหานี้ในหลายช่องทาง ขณะที่ปปช.กาญจนบุรี รองอธิบดีกรมทางหลวงชนบทและคอลัมน์หมายเลข 7 ลงพื้นที่สัปดาห์ที่แล้ว เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและติดตามการแก้ไขปัญหาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้าน พบว่าขณะนี้กำลังมีการซ่อมแซมถนนโดยตัดพื้นถนนเป็นช่องสี่เหลี่ยมเพื่อบดอัดชั้นรองพื้นถนนใหม่
ที่เราเห็นเป็นพื้นดินเนี่ยเขาเรียกว่าหินคุก หินคุกก็คือหินกับดินที่มันมาคลุกเคล้า แต่มันต้องมีสัดส่วนเราต้องส่งเป็นการทดสอบทั่วไป General Test ว่าอะไรมากอะไรน้อยขนาดพอดีไหม มันต้องผ่าน แล้วเราถึงอนุญาตให้เข้ามากอง พอตอนเข้ามากองเราล้มกองเกลี่ย เราจะเรียกว่า control ควบคุมเราก็จะต้องเก็บตัวอย่าง ส่งว่าหลังจากที่มันมาล้มกองเกลี่ยแล้วเนี่ยคุณสมบัติมันเปลี่ยนไหม ถ้าไม่เปลี่ยนเราให้ใช้ แล้วขณะที่เราบดอัด
บทอัดนี่ได้
เราจะต้องเจาะ บดอัดเราจะต้องเจาะว่าบดอัดถึงไหม ถ้าถึงให้ทำงานต่อ ถ้าไม่ถึงบดอัดเพิ่ม
ทั้งนี้การเปิดพื้นถนนขณะที่ยังมีฝนตกลงมาย่อมมีผลต่อความชื้นของชั้นรองพื้นถนน เรื่องของความชื้นเราเปิด พื้นถนนขณะนี้เปิดทุกจุดค่อนข้างมากฝนก็ตกในวันนี้
ลงหมดแล้ว
เอาแล้วอย่างเงี้ยความชื้นมันจะเข้าไปไหมครับ
แน่นอน
เอาแน่นอนแล้วทำไมเราไม่รื้อทั้งสายเลยครับ
เดี๋ยวต้องรื้อ
สรุปแล้วต้องรื้อทั้งสายไหม
แผลมันต้องใหญ่ขึ้นอีกไหม ถ้าสมมติว่าหยุดความใหญ่แค่นั้น ต้องขูด รื้อออกแล้วหาวัสดุที่ผ่าน General Test ไม่ใช่เอาตัวนี้ เอาที่ตัวที่ผ่าน General Test มาใส่แล้วก็บดอัดกลับไปกระบวนการปกติ เพราะกระบวนการปกติเราบอกว่ามันทำมาเป็นปกติมันได้มาตรฐาน แต่ไอ้ปมที่ว่ามันเสียหายเนี่ย มันจะเกิดขึ้นไหม
นอกจากนี้รองอธิบดีกรมทางหลวงชนบทยืนยันว่าถนนโครงการนี้คิดคำนวณราคาถูกต้องตามระเบียบราชการ
คืองบประมาณที่ประชาชนทราบอะค่ะมันต้อง20 ล้าน
20 ล้าน
แล้วคือทำออกมาได้สภาพแค่นี้ค่ะมันก็เลยเป็นที่สงสัยว่าเอ๊ะมันเหมาะสมกับงบประมาณที่ลงไปหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นราคา 20 ล้านมีที่มาจากปริมาณงานและประเภทของวัสดุ
3 กิโลกว่ากับเงิน20
ที่ถามว่าคุ้มไหม
ล้าน9แสนกว่าบาท
ถามว่าคุ้มไหม
ครับ
ถามว่าคุ้มไหมโดยปกติแล้วถนนมันมีชีวิตของมันเอง
ค่ะ
โดยปกติแล้วเราก็ไม่อยากอ้างนะวันก็ไม่สบายใจหรอกมันหลังจากสร้างเสร็จแล้วมีการค้ำประกัน2 ปีใน2 ปีเนี่ยถ้ามีอะไรเสียซ่อมฟรี
ค่ะ
เราก็พยายามเปลี่ยน concept ว่าเราจะทำไง2 ปีไม่เสียไม่ซ่อม เรื่องคอร์รัปชันไม่มีหรอก
ท่านกล้าพูดอย่างนี้เลยเหรอคะ
กล้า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  กล้าพูดกล้าพูด
ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นนะครับ
มันจะคอร์รัปชันตรงไหน
คอลัมน์หมายเลข 7จะติดตามตรวจสอบจนกว่าถนนสายนี้ซ่อมแซมเสร็จสมบูรณ์รวมทั้งบทสรุปสาเหตุที่ทำให้ถนนพังก่อนกำหนดเพราะนี่คือเงินของแผ่นดินแสงฤทธิ์ชุนกตัญญูและสมภพทรงรุ่งเรืองถ่ายภาพ คอลัมน์หมายเลข 7สวัสดีครับ